กับสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกัน ทางช่องนะคะมาตามแม่ลัดดานะคะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านแม่ลัดดานะคะตอนนี้อยู่หน้าศาลปู่แปดศอกนะคะอันนี้เป็นหลักฐานเก่าของงวดที่ผ่านมานะคะเข้าเป็นความฝันของคุณแม่โค้งสุดท้ายนะคะฝันดีมากเลยนะคะปู่ดำมาบอก เม็ดเดียวเลยนะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะบรรยากาศสดๆเลยนะคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะคะท่านผู้ชม
ตั้งไหม
บรรยากาศสดๆเลยนะคะแม่ลัดดาก็รับสายไหมนะคะ ก็ถือว่าเข้าตรงๆเนาะค่ะเนาะ ขอเลขบัญชีด้วยเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรแม่ลัดดาให้นะคะแล้วก็โทรมาขอกับคุณแม่โดยตรงได้เลยนะคะท่านผู้ชม
662
พี่นิวก็น่าจะพร้อมแล้วนะคะ
ผู้ชมเนาะ
เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของแม่ลัดดาพร้อมๆกันเลยนะคะ
ลั่นบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูหลักฐานเก่านะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะ
95 เอาแต่บุญโอ้ค่ะเสียดายเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม ตั้งแต่63กับยัน95ไม่รับเลยโอ้ค่ะ บรรยากาศสดๆเลยนะคะท่านผู้ชม
ไม่ซื้อ นะครับเสียดายนะครับท่านผู้ชมเนาะนี่นะครับผมหลักฐานเก่านะครับ
บรรยากาศสดๆเลยนะคะคุณแม่ลัดดาก็รับสายไม่นะคะ ตอนนี้วันนี้คุณแม่ลัดดาก็จัดทำพิธี
คุณแม่รับสายใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
จัดอาหารนะคะท่านผู้ชม จัดเตรียมอาหาร
บ้านคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จัดเตรียมอาหารไว้ให้กับปู่ย่าตายายด้วยนะคะท่านผู้ชม
แชร์เป็นกำลัง
บรรยากาศสดๆเลยนะคะแนวทางก็เข้าตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม
ทาง
วันนี้มีผลไม้ด้วยนะคะมีผลไม้มีอาหารนะคะ
ไลฟ์สดนะครับ
ปู่ดำที่มาเข้าฝันคุณแม่นะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะท่านผู้ชมหลังจากที่ได้เลขรูปปั้นท่านมาใหม่นะคะ
ครับ
รู้สึกว่าแนวทางนี้เข้ามาตลอดเลยนะคะท่านผู้ชม บรรยากาศสดๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นปู่ดำนะคะที่ให้โชคให้ลาภกับ หลายๆท่านเลยนะคะท่านผู้ชม
สายไหมเลยใช่ไหมแม่
จุดธูปก่อนเนาะ
ครับ ครับ สวัสดีทางนิวพารวยแฟนเพจนะครับ นี่เป็นแนวทางเก่าของแม่ครูรัตดานะครับ665นะครับผมเนาะ95665ถูกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้เป็นงวดที่3ของแม่ครูรัตดาแล้วนะครับงวดก่อน7337งวดนี้แตก3ตัวบน2ตัวล่างเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ FC ท่านไหนที่ไม่เห็นก็สามารถ ย้อนดูคลิปเก่าคลิปที่ผ่านมาของคุณแม่ก็ได้โค้งสุดท้ายที่คุณแม่ท่านฝันว่ามีปู่มากระซิบบอกนะครับผมเนาะกระซิบบอกเลขออก995ปรากฏว่าเลขออก665นะครับแอดมินก็กลับมาให้คุณแม่ด้วยนี่นะครับผมเนาะ ครับก็สามารถย้อนหลังดูได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็เดินทางมาหาคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้คุณแม่บอกว่าถูกแตกระเบิดคุณแม่จะจุดนะครับผมแอดมินพูดไว้ว่างวดนี้ถ้าถูกบ้านคุณแม่จะไม่มีที่จอดรถ เดี๋ยวจะไม่มีจริงๆนะครับท่านผู้ชมเนาะจะไม่มีที่จอดรถนะครับบ้านคุณแม่นะครับ คนจะแห่กันมาทั่วประเทศนะครับผม ขณะนี้คุณแม่ก็ยังรับสายจนไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนะครับท่านผู้ชม ครับก็ขอท่านผู้ชมอย่าเพิ่งโทรมารบกวนคุณแม่เนาะตอนนี้กำลังถ่ายทำคุณแม่อยู่นะครับ
คุณแม่ก็จุดธูปจุดเทียนบอกปู่ดำก่อนนะคะท่านผู้ชม
ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมเนาะ คุณแม่กรี๊ดจนเป็นลมเลยนะครับตอนแอดมินโทรมาบอกคุณแม่เนาะ คุณแม่ดีใจเลยนะครับผมแอดมินก็ดีใจกับคุณแม่เหมือนกันเนาะนะครับ
ไม่ได้ซื้อสักบาทปู่ไม่ให้ซื้อก็ได้ดีใจที่หวยเข้าเนาะลูกเนาะ
อืมครับ ครับ นะครับผมขอFC อย่าเพิ่งโทรรบกวนคุณแม่เนาะนะครับ
สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภริตวานเมตังสเมตาปทันตาวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปสิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเนจคาเมตรุวนากะอิมาลาชิกิโนกะอิสรองมาลากะอิโนกะสีนะอามากะเตเสเกระกะลากะมาลาชิกโนอินะระชิเอมาอินะกะระเตเส อาจึงมากนานาชิเนกอิมาลาอิโนกะสินเกอิมากะลาเตเสเอมากะฮาลาจิอิมากะลาสิกะอิมากะลาอิสะอาจารย์มากันหันสิกรกมาลาชิกเนอิโนกะลาชินมาลาชิกมาลาเตเสนกะอิฮาลามากะลันเตเตมากะจันไอจาเขาใจจะมาเชนมาก็เจ้าร้อนมันอะไรกันก็อะไรกันเจ้านักก็จะนักอิสระเกนำก็อะไรกันเฮสิริอีกอากะลาอิสะจึงมาหันเลยชิกอาหารชิกอาหารชิอาจิกมาหันเลยชินี่นะมันก็เลยน้องก็เลยจึงหน่อยชินี่น้องก็เห็นน้องก็เจนี่ก็ชินี่มันก็เลยเตเส อาจิกมาก็เตนี่ก็รอรอชินี่น้องจีนี่ว่ามันก็อินก็สินี่ก็อิสมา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  ขอให้โชคลาภหลั่งไหลเข้ามานะลูกเนอะ
ครับ
เข้าอีกแล้วใช่ไหมลูก
โอ้ถูกตรงๆเลยครับปู่ ตรงๆจังๆเลยครับปู่ ครับ
ทั้งสามตัวใช่ไหม
ครับสามตัวเลยครับสาธุบุญบารมีปู่
พ่อจะให้เรื่อยๆนะลูกนะ
สาธุครับปู่ครับ
พ่อจะช่วยลูกนาคีของพ่อลูกนาคีของพ่อซื้อไม่ได้นะลูกนะ
ครับ
ดูแลเขาด้วยนะ
ครับปู่ อืมครับ
เขาเป็นคนซื่อนะลูกนะ
ครับปู่
โอ้ปู่อยากได้หยังบ่น้อจ้าเลขปู่เข้าตรงๆเลยค่ะ
อืมครับ
พ่ออยากให้ลูกนาคีได้มีเงิน ปลดหนี้ปลดสิน
อืมครับ
ค่ะสาธุค่ะ
อันนี้แล้วแต่ลูกนาคี จะปฏิบัติทำให้พ่อนะ
ครับ
เขาต้องเซ่นไหว้ผลไม้อีกแหละนาคี
ครับ
เขาอยากให้พ่อได้เสวยอิ่มนะลูกนะ
ครับ
วันนี้เขาก็ให้พ่อเสวยนะลูกนะ เขาขอพ่อขอเดินก็ขอนั่งก็ขอ เขาอยู่แต่ตรงนี้เลยพลิกตัวให้แม่เขา สงสารลูกของพ่อนาคีสู้อีกนะลูกนะ
ค่ะ
ทนไปอีกนิดลูก ลูกซื้อไม่ได้นะลูกนะจงฟังคำพ่อบอกนะลูกนะ ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC เขาซื้อถูก เขาคงจะสงสารเมตตาลูกของพ่อเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ดูแลลูกของพ่อด้วยนะลูกนะ
ปู่จะให้ ปลดหนี้ปลดสินกี่งวดครับปู่
จะให้เรื่อยๆไม่สัญญาว่ากี่งวด
อืม ครับ
ค่ะ
จะให้เรื่อยๆ ไม่สัญญาว่ากี่งวดนะ
ค่ะ
ครับ
จนกว่าลูกนาคี จะพ้นความลำบากนั่นแหละลูก
ค่ะสาธุค่ะ
อืมครับสาธุครับปู่ครับ
งวดสิมานี่ก็ให้ตรงๆอีกแหน่เด้อจ้าปู่คืองวดนี้เนาะค่ะเนาะ
รอดูก่อนนะลูกนะ
ค่ะ
กำลังเหนื่อยเนาะ
ค่ะ
ครับ
ทำช่อง YouTube ก็ขอให้คนดูคนชมเยอะๆนะลูกนะ
ครับสาธุครับ
สาธุค่ะปู่
งวดนี้ปู่ก็จะให้พ่อแม่พี่น้องได้ปลดหนี้ปลดสินอีกใช่ไหมครับ
พ่อก็ว่าอย่างนั้นเลยนะลูกนะ
อ๋อสาธุครับพ่อ
รอดูก่อนเนาะลูกเนาะ
ครับ
ให้พ่อมีพลังก่อนเนาะ
ครับ
เพิ่งออก วันนี้พ่อยังไม่ได้ทำอะไรให้นะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวก็สิมา บวงสรวงแก้บนด้วยผลไม้อีกคือเก่าเนาะค่ะปู่
ครับ
ใช
ปู่ก็สิให้มื้อนั้นแม่นบ่ค่ะ
่ ก็รอดูพ่อพ่อแม่แม่ FC ก่อนเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับ อืมพ่อท่านอยากได้อะไรอีกไหมครับพ่อ
อยากให้ลูกนาคีรำลูกนาคีสัญญาว่า
อ๋อ
ค่ะ
ให้หวยเข้าล่างบน ลูกจะรำนะพ่อ
อ๋อครับ
อืม
เขาจะรำเป็นไหมเนาะ
ครับคุณแม่ก็บอกไว้เมื่อรอบก่อนครับคุณแม่อยากรำเหมือนกันครับปู่
เมื่อวันนี้เขาเดินไปเดินมาเขานั่งไหว้ เขาว่าให้เลขเข้าทั้งล่างทั้งบน
ครับ
ลูกจะรำนะพ่อนะ
อืมครับ ก็คือ
พ่อกลับก่อนนะลูกนะ
ค่ะขอบคุณพ่อหลายๆเด้
ครับพ่อครับ
นาคีเขาเหนื่อยแล้วลูก
อจ้ะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าแม่บ่ค่อยได้นอนเลยเนาะค่ะ
ครับ
เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย
ก็คือ อืมค่ะ
กลางวันจะงีบนึงก็ไม่ได้มัวแต่จัด ใช่บรรพบุรุษ
ค่ะสงสารคุณแม่มากเลยนะคะก็คือไม่ได้นอนนะคะ
ครับ
เวลาเราบ่ได้นอนนี่ร่างกายก็อ่อนแอทันทีเลยนะคะท่านผู้ชม
ครับ อืม
ก็ให้ปู่ปกปักรักษาคุ้มครองแม่ร่างเด้อจ้ะ
ครับ ให้ปู่ดำท่านปกปักรักษา แม่ครูรดาท่านเนาะ ปู่ไปหรือยังครับแม่
ไปแล้วเนี่ย
อืมครับ
ออกจากร่างแล้ว
ครับโอ้วันนี้ก็ดีใจด้วยนะครับผมแม่665
ค่ะแม่
95ออกทั้งบนทั้งล่างเลยครับแม่
ค่ะ
เหมือน ปู่ท่านตั้งใจดลบันดาล
ใช่
เนาะ
แม่ครูขอสวัสดีทางช่องลูกนิวพารวย ลูกน้องพารวยแล้วก็แม่ดวงพารวยนะคะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่า
สวัสดีค่ะ
หวยเข้าเนาะลูกเนาะ
ครับ
ค่ะแม่
อืม
แตก บนล่างเนาะลูกเนาะ
ครับ95665ครับแม่
ใช่ค่ะคือว่ากระดกหัวเนาะลูกเนาะกระดกนั่นแหละลูก
ครับ วันนั้นทางช่องก็ได้กระดกหัวให้กับ
ใช่
ท่านผู้ชมด้วย
ก็ดีใจกับพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ ที่ได้มีโชคเนาะมีดวง
ครับ ครับ
กับแม่
นี้เป็นหลักฐานเก่าของแม่ครูที่ให้ไปงวดก่อน
ครูนะคะ
นี่นะครับผมเนาะ
ค่ะ
ตอนโค้งสุดท้ายแม่ครูท่านฝันว่า มีปู่มากระซิบบอก แม่ครูรัตดาหรือว่าแม่ครูฐิติรัตน์นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ทิติรัตน์ค่ะ
ฐิติรัตน์เนาะ FC ท่านไหนนะครับผมได้โชคได้ลาภนะครับอยากร่วมบุญกับแม่ครูหรือว่ากับปู่ดำอยากถวายผลไม้9อย่างอะไรหลายๆอย่างที่ปู่ดำท่านอยากได้นะครับผม
เดี๋ยวขอเบอร์โทรแม่หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวเขียนลงนะคะ
ครับ เมื่อกี้ปู่ดำบอกว่าอยากให้แม่ครูน่ะได้ทำบุญได้เส้นของเส้นนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแม่
เบอร์
ใช่ค่ะ
ครับ หลักๆนี่ปู่ดำนี่ท่านชอบอะไรมากๆครับแม่ครู
คือเคยบอกว่าให้ จัดกลองใหญ่แต่ว่าเงินเรามันยังเนาะเราก็ไม่รู้ว่ายังไงเนาะ
อ๋อ ครับ
ปี่พาทย์ระนาดกองใหญ่เลยแต่ว่ารอก่อนเนาะ
อื มครับ ครับ
ค่ะ
นั่นแหละเงินก็ขาดแคลนมันไม่ใช่ น้อยๆเนาะถ้าคิดแบบนั้นน่ะ
ครับ
เพราะมันราคาสูงอยู่เนาะค่ะเนาะแม่
ใช่ราคาสูง
ครับ คือว่าปู่ดำท่านอยากได้กองยาวระนาดอย่างนี้
ปี่พาทย์ระนาดเป็นวงใหญ่กองใหญ่ที่เอามาเล่นตรงนี้เป็นวันเลยนะคะ
ปีพาทย์อืม อ๋อครับ
จะได้เปิด
ครับ
โชคเปิดลาภเปิดดวงเปิดบารมีเสริมสร้างบารมีพ่อปู่ขึ้นไปอีกนะ
อ๋อครับ
แต่ว่าพูดยังไม่ได้เนาะเพราะว่าเงินมันก็ต้องใช้จำนวนเยอะพอสมควร
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละ
ครับ
ถ้าไม่หลักแสนก็ไม่ได้หรอกเนาะ
ครับ
นั่นแหละลูกนะจะอาหารการกินอีก
อืม ครับ ก็คือว่าหลังจากที่ได้บวงสรวงไปรอบก่อนก็คือแนวทางของแม่ครูนี่ก็เข้าตรงๆเลยนะครับผมเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่ครูเล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นไปมายังไงทำไมปู่ท่านถึงได้มาบอกแม่ครูครับอัน665นี่ครับ
ก็คือแม่ฝัน
ของโค้งสุด ครับ
ค่ะ
ก็ฝันว่า ได้ยินแต่เสียงเนาะแก่มากแต่แม่น่ะเหมือนสื่อได้ว่าคือองค์พ่อปู่ที่อยู่
ครับ
คุกคีอยู่กับแม่ตลอดอย่างเงี้ยให้แม่ เห็นคือไม่ไปไหนอย่างเงี้ยเวลาแม่มีทุกข์ก็จะอยู่เคียงข้างแม่เวลาแม่ไม่สบายก็จะอยู่เคียงข้างแม่ตลอด
อ๋อ ครับ
แล้วเสียงเหมือนคนแก่มาบอกว่า995 995 995แล้วสะดุ้งแล้วพอดีแม่ปวดเมื่อยให้พลิกตัว
อ๋อ อ๋อ ครับ
ทีนี้ก็จำเลย
ครับ
ก็เลยบอกว่าเลข9ก็กระดก
อืม
เป็นเลข6เนาะลูกเนาะ
ครับ
กระดก6
665
665คือกระดกหัวเนาะ
ครับ ครับ
โอ้มาสามตัวตรงๆเลยนะคะ
อืม อืมครับ ก็คืออันแม่ครูนี่ก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนเนาะต้องดูคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงนะครับผมเนาะ ก็คืองวดนี้เหมือนที่แม่ครูได้สัญญากับปู่ท่านไว้ว่าถ้าเกิดแนวทางที่ปู่ท่านให้ออกเนี่ยแม่ครูก็จะจุด จะบวงสรวงให้กับปู่ท่านใหม่ใช่ไหมครับงวดนี้
ค่ะแต่ก็ คืออธิษฐานเนาะ
ครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเลขเข้าทั้งล่างทั้งบนแม่ครูจะรำถวาย
ครับ ครับ
ใช่ค่ะก็มีผลไม้มีบายสีอะไรนะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC ค่ะ
ครับ
นั่นแหละเนาะ
ครับ
ค่ะ
ต้องทำนะ
ครับ
นั่นแหละจะได้เข้าทุกงวดไง
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือใครอยากจะร่วมบุญผลไม้
จะได้เข้าคือพ่อปู่ให้เรื่อยๆแต่ก็ไม่รู้ยังไงเนาะเลขฝันเลขธูปเนาะค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะพลิกแปลงได้จากเลขธูปก็มาเป็นเลขฝันเนาะ
อืมครับ ครับ
ลูกนิวเนาะ
ครับ
นี่แหละลูก
เพราะว่า 63นี่ดังมากเลยค่ะแม่ก็ไม่มาจริงๆเนาะเลขดัง
ไม่มาจริงๆคือดังมาก
อืม
ดัง
ไง
ครับ
ตัวนี้ดังทั่วประเทศเลยนะคะ
ใช่
ครับ
ก็เลยมาเข้าความฝันคุณแม่แทนเนาะค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนปู่ท่านแบบดูใส่ให้แนวทางของแม่ครูนี่ออกเป็นตัวนี้
อืมใช่
นะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
เพิ่นมาย้ำเลยแม่นบ่ค่ะแม่
มายาม
ใกล้ ใกล้ๆมื้อออกแม่นบ่ค่ะแม่
ใช่แล้วก็มีพ่อคนหนึ่งอยู่บึงกาฬ
อืม ค่ะ
โทรมาบอกว่าแม่ครู พ่อฝันว่าแม่ครูอ่ะมาบอกหวยพ่อ ว่าหวยแม่ครูออกแล้วนะพ่อหวยแม่ครูออก5995โทรมาบอกตอน
อ๋อครับ
6:30
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็ มีแม่โทรมาก็บอกเลย5995
อืม
63ก็บอกไปอย่างนี้นะอย่า
ค่ะ
ครับ
ทิ้งคือเลขธูปกับเลข ฝันเนาะค่ะที่แม่ครูฝันก็995เนาะ
อืมครับ ครับ
กระดกหัวก็665เนาะ
ครับ
อย่างนี้นะค่ะ
อืม
ก็เลยเลขมาเข้ากันก็เลยเหมือนกับว่า59ก็ไม่ได้มานานแล้วอ่ะหวยนะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็เห็นกับไข่พญานาคด้วย
อืม
อ๋อ
59 เห็น
ค่ะ
ครับ
กับไข่พญานาคนี่นะคะ
ครับ
59นี่ 5995ชัดแจ๋วเลย
อืม
ตอนนี้ก็ยังชัดอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะชัดอยู่เลย
แม่
ครับ
05ยิ่งแต่ชัดแต่ยังไม่ออก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับท่านผู้ชมตอนนี้ว่าขอหมายเลขบัญชีเดี๋ยวแอดมินจะลงเบอร์โทรแม่ครูให้นะครับผมเนาะ
ขอเบอร์แม่ได้ไหมคะมี
088ค่ะลูก
088
686
686
7413
7413เดี๋ยวค่อยโทรมาถามคุณแม่เอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเป็นการผิด
ครับ
ทางอัน YouTube เฮานะคะนะ
ครับ อืม
เดี๋ยวให้โทรมาถามคุณแม่นะคะท่านผู้ชม
ก็คือว่า ครับใครอยากร่วมบุญกับคุณแม่เนี่ยสามารถติดต่อทางเบอร์โทรคุณแม่ได้เลยขอเลขบัญชีคุณแม่เนาะ
ค่ะก็อยากเซ่นไหว้ทุกงวดเลยถ้าหวยเข้านะคะพ่อพ่อแม่แม่
ครับ
FC ค่ะ
ครับ
แล้วแม่ครูก็จะได้รำถวายปู่เนาะ
ครับ ครับ
ที่แม่ครูได้พูดไว้
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าไอ้เงินเล่นกลองใหญ่ปี่พาทย์ระนาดนะไว้ไปก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
พ่อปู่ให้เรื่อยๆก็คงจะได้เล่นเนาะ
ครับ
ค่ะแม่
เกี่ยวข้าวอะไรเสร็จเนาะค่ะ
แม่นจ้ะแม่
ครับ
เพราะว่ามันหน้านั้นมันหน้าแล้ง
ครับ
อันนี้มันหน้าฝนเนาะ
ครับ ก็คือว่า
เงินทุนเราก็เนาะไม่รู้จะยังไงเนาะแม่ครูก็
ครับ
พึ่งบารมีปู่แล้วก็พึ่งบารมีพ่อพ่อแม่แม่ FC แหละเนาะค่ะ
ครับครับ
ใช่สั่น
เนาะ
อืม
แม่ครูก็ไม่ได้ซื้อพ่อ
ใช่
ครับ
ปู่ไม่ให้ซื้อ
สั่น
ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องใช้งบประมาณในการทำใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะ
อืม
เกี่ยวข้าวเสร็จก็เผื่อพ่อปู่ให้ก็พูดไปเนาะ
ครับ
ค่ะ
จะได้ วงใหญ่ปี่พาทย์ระนาดแบบวงใหญ่เลยนะ
อืมครับครับ
ค่ะ
โอ้
ราคาหลายหมื่นนั่นแหละจ้ะ
ครับ
แล้วเราเอาวงกลางๆก่อนได้ไหมคะแม่ ถ้าอีกอ๋อแกอยากได้วงใหญ่เลย
ไม่
ครับ
วงใหญ่เลยให้มัน
ใช่ไหมคะ
อืม
เสร็จทีเดียวเลยลูกมัน
อืม
ครับ
จะได้ไม่ล่ำลี่ล่ำ
ค่ะแม่
ครับ
ไร
ค่ะ
เราดูพ่อปู่ตอนต่อไปเนาะ
ครับ
ค่ะ
ถ้ามีบุญมีบารมีจริงก็ขอให้ได้เล่นเนาะได้เอามาเล่น
ครับ เมื่อกี้ปู่ท่านบอกว่า ปู่ท่านจะให้ไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนในการที่จะทำจะได้ใช่ไหมครับ
ใช่ นั่นแหละลูกอันนี้ก็คือออกแล้วก็ต้องมีผลไม้มีบายศรีนั่นแหละ
ครับ
ไหว้ปู่พญางูใหญ่องค์ปู่พญานาคเนาะพ่อผมหอมแม่หมวยนางนีเนาะ
ค่ะ
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล ที่รู้แจ่มแจ้งทางเลขทางหวยที่ให้ลูกก็ขอให้เข้าทุกงวดนะคะพ่อเจ้าค่ะ
ครับสาธุ
ปู่แปดศอกก็ต้องเซ่นไหว้ด้วยค่ะถ้าเซ่นก็ต้องเซ่นสองที่เหมือนที่ผ่านมาอย่างนั้นแหละ
ครับ อืมครับ
นั่นแหละค่ะ
ครับ อ่ะครับเดี๋ยว
เห็นบ่งวดเมื่อกี้เนาะคุณแม่คือจัดบวงสรวงเนาะเลขเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
ใช่จ้ะ
ครับ
ค่ะแม่
นั่นนะ
อาจจะเป็นน้ำตรงนี้นำเนาะได้บวงสรวง
เหมือนเมื่อ ครับ
ใช่
เพิ่นนะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ปู่ท่านพอใจมากเลยเนาะ
ค่ะ
ปู่ท่านดีใจนะครับผมเนาะที่ว่าอัน ที่ว่าแนวทางของปู่ท่านเข้าปู่ท่านก็เลยอยากจะได้ที่คุณแม่นี่ได้สัญญาไว้อย่างนี้เนาะแม่เนาะ
ใช่เลย
ครับ เดี๋ยวให้คุณแม่ยก เบอร์โทรให้ดูหน่อยครับเนาะ
ค่ะ
เบอร์โทรของคุณแม่นะครับผม
เพราะว่า หลายท่านคอมเมนต์อยู่นะคะว่าอยากร่วมค่าผลไม้นะคะ
นะครับ
ก็โทรมาหาคุณแม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะก็ 0886867413นะคะ
ครับ เบอร์โทรของคุณแม่ครูรัตดานะครับผมเนาะ ตั้งแต่เปลี่ยนเป็นแม่ฐิติรัตน์ดวงมากระเชอจริงๆครับแม่ ฐิติรัตน์นี่ความ
ดวงแก้วแห่งชีวิตนะลูกนะ
อ๋อความหมายใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ
แม่ฐิติรัตน์ความหมายคือดวงแก้วแห่งชีวิต
ดวงแก้วแห่งชีวิตค่ะ
ครับ แต่ว่าอันนี้คุณแม่จะบวงสรวงวันไหนก็ต้องรอดูงบใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะรอดูงบก่อนเนาะ
อืมครับ
นั่นแหละ
ก็คือได้บวงสรวงปั๊บก็จะขอปู่ต่องวดให้เลยวันนั้น
ใช่ค่ะวันนั้นแหละ
ค่ะ
อืมครับ
แต่ว่าต่องวดเสร็จก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ
ต้องครูบาอาจารย์แม่ปู่เทพ
โอ
ท่านจะเดิน้ทางมาท่านจะนัดเพราะว่า
ค่ะ เอาลงก่อนก็ได้ค่ะแม่
คือ ปู่เทพนะท่านเป็นห่วงแม่เนาะเป็นลูกศิษย์คนหนึ่ง
ครับ ครับ
ลูกผู้หญิง แล้วก็ท่านบอกว่าวันไหนก็เดี๋ยวค่อยนัดกัน
ครับ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ท่านก็จะมาที่นี่อีก
ครับ
คือเป็นครูบาอาจารย์ของแม่ไงแม่ก็มีชีวิตรอดเพราะปู่เทพนี่แหละค่ะ
อืมครับ ครับ
นั่นแหละค่ะ
อืมก็คือปู่เทพท่านจะมาเป็นคนเปิดพิธีให้แม่
ใช่ ค่ะเป็นประธานเนาะเพราะว่าแม่ก็เนาะ
อืม ครับ
นั่นแหละ
อืมครับเนาะยังไงก็เดี๋ยวรอต่องวดนะครับก็ยังจะเป็นขอแนวทางของคุณแม่เหมือนเดิมปู่ท่านก็สัญญาว่าอยากจะให้เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะเมื่อกี้คุณแม่ก็อัญเชิญปู่มา
ก็ลูกเป็นคนฟังเนาะแม่ก็ไม่รู้หรอกนะ
ใช่ ใช่ครับ
ว่ายังไงเนาะ
ครับ
ปู่บอกว่าแม่บนไว้
พ่อแม่แม่ FC ก็คงจะได้ยินทุกคนเลยเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
แม่ล่างก็ไม่ค่อยอะไรหรอก
ครับ
ก็ปู่ลงมาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่หรอกนะ
ครับ
จ้ะ
ครับปู่ท่านบอกว่าคุณแม่ได้บนเอาไว้
ค่ะ
เหมือนที่เราได้พูดกันไว้ก่อนที่เลขจะออกใช่ไหมครับแม่
นั่นเลยค่ะ
แล้วก็บนลำไว้ใช่ไหมคะ
อืม
ใช
แม่
่
ครับ
แม่จะลำเป็นวันบวงสรวงเลยไหมคะ
วันบวงสรวงวันไหว้นั่นแหละจ้ะ
อ๋อ ค่ะแม่
อ่ะโอเคเนาะก็ขอขอบคุณ แม่ลัดดานะครับผมเนาะก็วันนี้มาแสดงความดีใจกับคุณแม่แต่ว่าก็ยังไม่ได้วันที่ชัดเจนที่ว่าจะขอวันไหนอะไรยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่คอยดูงบก่อนเนาะ
แม่ อืมครับ
มันก็ คอยดูก่อน
ครับเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งข่าวอีกทีว่าเราจะทำพิธีขอวันไหนนะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมทางช่องเนี่ยติดตามแนวทางของแม่ครูรัตดาด้วยนะครับผมเนาะก็คือว่า
แม่ครูฐิติรัตน์ด้วยนะ
ครับแม่ครูฐิติรัตน์แม่ครูรัตดานะครับผมเนาะ
ค่ะ
แม่ครูรัตดาหรือแม่ครูฐิติรัตน์ชื่อล่าสุดของคุณแม่นะครับ ก็คือว่ายัง